กราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงค่ะ
นะ
ในวันนี้ก็เป็นการจัดฟังธรรมประจำวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะคะ
อืม
วันนี้ก็พิเศษนิดนึงก็คือมีสรุปพระสูตรนะคะ2ชุดด้วยกันค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องมารู้จักสงฆ์สาวกในธรรมวินัยนี้ แล้วก็เรื่องที่2คือเรื่องการโจทย์ภิกขุในธรรมวินัยตถาคตค่ะ
อืม อืม
ก็ ขอนิมนต์พระอาจารย์
เอ๊ะ ตัวชี้เลเซอร์มีไหม พอดี ท่านมาร์คไม่ได้มาด้วยไม่สบาย ไม่ได้ติดอุปกรณ์มา นะฮะ อ่าอ่า อ่ามีคำถามเชิญเลย
ขอโอกาสครับ มันก็ไม่เชิงเป็นคำถามนะครับ
อืม
แต่มันอาจจะเป็นข้อแย้งนิดหนึ่งเรื่องอุปธิอุปทานนะครับ
อ่า เรื่องอะไรนะ
อุปธิ
อุปธิกับอุปทานอืม
ที่ ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ตัวเดียวกัน
ก็มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาเหตุอะไรมาบอกว่าใช่ตัวเดียวกันกับไม่ใช่ตัวเดียวกัน
ครับ
ถูกต้องไหม อาตมาก็เอาเหตุจากที่พุทธเจ้าบอกว่าเหตุเกิดของอุปธิคือตัณหา
ครับ
และเหตุเกิดของอุปทานคือตัณหา
ครับ
มันมาจากเหตุเกิดตัวเดียวกัน ก็เอาตัวนี้แหละ
ครับ
นะแล้วก็ จากที่ ก็มีอุปธิเป็นปัจจัยต่างๆเนี่ย นะไอ้กิเลสต่างๆก็เกิดขึ้น
ครับ
นะก็คือการเข้าไปยึดถือ แต่การความกว้างและความแคบเนี่ย นะอาจจะใช้ต่างกันตรงนี้
ครับ
ซึ่งเราจะว่า มันแทนกันได้ ก็พูดได้อีกเพราะว่า อุปาทานนี้ก็ พูดได้แบบครอบคลุมหมดเช่นพระสูตรที่บอกว่า ภิกขุผู้มีอุปทานจะปรินิพพานไม่ได้
ครับ
ถ้าภิกขุผู้ไม่มีอุปทานจะปรินิพพาน
ครับ
หมดอุปทานก็ปรินิพพานอีก หมดอุปธิก็ปรินิพพาน
ครับ
แล้วก็ อุปธิก็มีที่แปลกกว่า อุปทานก็คือใช้อยู่เหนืออวิชชา อีกพระสูตรหนึ่งอีก
ครับ
ว่าพอมีอุปธิเป็นปัจจัยก็ จะมี มีอวิชชา
ครับ
อย่างนี้ นี่ก็คือใน